ใครที่ชอบสัตว์ปุ๊กพาไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ไปร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกันนะคะ
อาค่ะ
เพราะว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ เขามีการจัดกิจกรรมฉลองวันเกิดนะคะ ให้กับเจ้าซูดี้ค่ะ แรดขาวอายุครบ สิบเจ็ด ปีนะคะ เป็นหนุ่มกำลังดีเลยทีเดียวนะคะ เนื้อหอม เพราะว่าเป็นเพศผู้ตัวเดียวแห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ชลบุรีนะคะ คุณเทวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวบอกว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ ได้จัดกิจกรรมฉลองวันเกิดให้กับเจ้าซูดี้แรดขาวนะคะ ที่เกิดในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เมื่อวานนี้ก็ครบไปนะคะ หมาดๆวัย สิบเจ็ด ปีค่ะเจ้าซูดี้แรดขาวตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเนื้อหอม เพราะว่ามีเพียงแค่ตัวเดียวในสวนสัตว์ค่ะ แล้วก็มีการจัดเค้กก้อนใหญ่สุดพิเศษ เค้กเนี่ยก็จะทำมาจากหญ้าสดแตงโมแครอทฟักทองกล้วยนะคะ ถือว่าเป็นที่ชื่นชอบของเขาแหละค่ะ และทุกคนทำอะไรไหมคะ ร้องเพลง Happy Birthday ให้กับเจ้าซูดี้ค่ะ แหมสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะไม่ใช่เจ้าซูดี้นะคะ แต่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพบเจอทีนี้เจ้าซูดี้ค่ะวัย
ค่ะ
สิบเจ็ด ปีนั้นมีความน่ารักนะคะ ไม่ดุร้ายถือว่าเป็นแรดหนุ่มเนื้อหอมนะคะ เพราะว่ามีสาวๆอยู่ในครอบครองถึง สาม ตัว เจ้าซูดี้นะคะ สัญชาติสิงคโปร์ย้ายมาอยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตามแผนแลกเปลี่ยนสัตว์ระหว่างสวนสัตว์ ซึ่งการอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์สัตว์ป่าระหว่างสวนสัตว์ไทยกับสวนสัตว์ของสิงคโปร์